โอเคครับ นี่รังที่สองครับผม รังที่สองของปีครับ เราเปิดลุ้นกันว่าจะเยอะไหมรังเนี้ย อันนี้อยู่ถึงปีที่แล้วครับผม รังเก่าเขา เราเปิดดูกัน มาอ้อมดูเนี่ยอ้อมนี่ ก็จะแง้มไม่ดู จะแง้มฝา ฝั่งนี้มืด มันดูเงียบไปเลย
ทำไมดูเงียบอ่ะ
ดูเงียบไปเลย ดูไหมผม อ่ะ อุ๊แน่นใช่ไหม โอ้ดังบุบเลย
อืม
เห็นไหมเห็นไหม รังนี้ปีข้ามปีรังนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โห บาดดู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  แน่นเปี้ยเลยครับผม โอ้โห โอ้โหมันติดแน่นดึงไม่ออกเมื่อกี้เลย โถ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 พลังการการสร้างครับ ดุครับดุครับผม ทางนี้ทางดุครับ ให้กินควันก่อน นะมาตอมเรา ทางนี้ทางดุครับผมเนี่ยดึงบอกครับนะเอามาสร้างรังติดฝา
กินได้เลยนะก้อนนะ
โอ้โห เข้าไปก่อน
ไป
โอ้โห โอ้โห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  โอ้โห หวานนั่นเนี่ย ฉ่ำเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย โอ้โหไปเข้าไป เอ็บข้างหลังนะเวลาเราตัดมันชอบหลุดมา โอ้โหครับ รังนี้จะ7-8 ขวดน่าจะได้รังเนี่ย ไม่ได้8 ขวด ตั้งยังกล้องเนี่ย
เราก็ อยู่
เห็นไหม สุดยอดไหมเห็นไหมถ่ายยัง สุดยอดรังเนี่ย ใหญ่มากครับเนี่ย เต็มกล่องเลยอะ เดี๋ยวตัดให้ดูกัน
ใช่
นะครับเขาจะเรียงข้างในหลังเขา นะครับ ชั้นๆไปไง เต็มมันถือว่าเต็มเลยครับผมแน่นกล่องครับ กล่องนี้ยาวเมตร50เซนครับผมสูง35หัวน้ำใหญ่เลย นะครับผม ยาวเป็นคืบแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมตัดให้ดูกัน ชิ้นแรก อันนี้หัวกะทิเขา มาแล้วครับ โอ้โห นั้นไม่ได้เอามาเดี๋ยว ตัดที่ปัดก่อน เอาทิ้งแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ น้ำไหม
น้ำ แต่โอ้ไม่เสียได้เลย หอมเลย
คนหน่อย ใส่เข้าไปเวลาขอแล้ว ถึงได้ดูเอาแล้วครับผมเก็บค่าเช่าแล้ว ได้เวลาเก็บค่าเช่าแล้ว ส่วนนี้ตัวอ่อนแล้วเนี่ยตัวอ่อน อ่อนเขาเอาออกครับผม น้ำเขาจะเสีย นะครับ ตัวนี้เป็นหัวน้ำครับ มาแล้วแผ่นแรกใหญ่ๆโอ้โห ควนไป บีบควนด้วยบีบข้างล่างให้พุ่งหาคนนะ เย่ เอาแล้วแผ่นล่างแผ่นแรกมาแล้ว นะเนี่ยดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย เนี่ยแผ่นแรกครับ น้ำผึ้งอ่ะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย ฉ่ำเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห หนักโอ้ยทะลุเสื้อ
เอาถุงมือ
เข้าเสื้ออันนี้เสื้อเนี่ย
คิดเลยเหรอ
ยึดเลยมีแห้งเงาเลย เสือลุง
เสียลูก
นี่ทะลุหูมือด้วยคัน ก่อนก่อน นี่โดน ก็เหมือนเดิม กำลังมาขาด ครับ พึ่ง พึ่งทำเลยนะ เนี่ย
ชัดเลย
โอ้โห เข้มเลย อย่างข้นเลย
ต้นเหรอต้น
นะครับไปสอกเลย
โอ้
นี่
เต็มลังเลย
นี่ดูนะ
โอ้ คือสอน
อย่างข้นนะ
ต้นต้น ไป ไปไปไป
ยาวเป็น ดูขวดน้ำผม
ดู
ดูขวดน้ำขวดน้ำมาขวดน้ำมาขวดน้ำ
น้ำของน้ำผึ้ง
โอ้โหดูดิ น้ำหวานนั่นนะเนี่ย โอ้มาตอมเลยเนี่ยเนาะ คนขวดไป เดี๋ยวไปติดน้ำหวานตายมันลงไปนะรังอื่นมาเนี่ย เหนียว ดูนะน้ำหวานนี่หยดหยดเนี่ยดูความข้นหน่อยดิ ดูน้ำหวานดิ เนี่ย ดูดิ โอ้ โห ทะลุเสื้อ
มันคือเอาเล่นใส่พ่อใช่ปะ
ก็หนีบเนี่ยน้ำผึ้งล้วนนะ คัน
สี่
เอาไป ว้าย โอ้โห ใหญ่หนาเลย
ไป
ลุงจะตายแล้ว ว้าย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนักมากเลยนะ
โอ้
โอ้โหหนาดู ดูดิ ฮะ โอ้โห นี่ หวานวะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเห็นไหม เพิ่มเต็มเลยนะ เนี่ยโอ้โหเดี๋ยว เห็นไหม อย่างข้นเลย เอามาเกาะนี่ กินไหนไว้คนไป คนตัวเขา จะได้แบ่ง
ไม่เคย
ต้องฉีดสักเข็มถุงมือแล้ว
รู้แล้ว
เออ
ว้าว ตอนนี้เริ่มไม่มาแล้ว
โอ้โห อันนั้นแค่นี้นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ขาดมาเลย น้ำหวานล้วนเลยนี่ โอ้โห
แต่โดนนิ้วอยู่หู
เหรอ
อยู่หูกับอยู่ตรงไหนวะอยู่จมูกสิ อืม หูจมูก หู
ดูถุงมือ
หูสองเข็ม
เออ โอ้ย
มันก็เพิ่งเย็บเข็ม
โอ้ย หนา อุ้ยน้ำหวานเนาะ
อ๋อ
โอ้โห
ถ้าละ สิบถ้าเต็มถังนี่จะขนาดไหนครับ
50 โลสี่ห้า เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหสุดท้ายนะดูหนาดิ มันพึ่งป่าเลยนะพึ่งหลวงอะ
ใส่สิ
โอ้โหเศษก้อนนะเด้อ
เยอะ
นี่ ดูความหนาเขาเนี่ย ก้อนนั่นด้วย
หนามาก
โลนึงก้อนนี้โลนึงได้อยู่ ดูนี่ความหนาเขา เนี่ยนะ ก้อนนะดู เดี๋ยวหมดนั้นอันนั้นมาตอมไป เอ๊ะเรียบร้อยผม ส่วนนี้จะเหลือไว้เขาให้อยู่ต่อครับ น่าจะประมาณครึ่งขวดแผ่นนี้เนี่ยแผ่นเดียวนะ มีตัวอ่อนด้วยตัวอ่อนนิดเดียว ไม่เอาหมด
แผ่นนี้ครึ่งขวดเลย
ครึ่งขวดได้ ใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกไหม ใหญ่กันนะ โอเคผมตัวเขาเยอะด้วยเอาไว้เขากินครับ พอแล้วผมรังเนี้ย เอารังที่3กัน โอเคครับผม จุกๆแล้วผมโอ้โห ยกไปดิ
อืม สองคนนั่นไง
20 กว่าโลแล้วเนี่ย โอ้โห โอเคครับผม เสร็จภารกิจผมรังที่2ทำการไล่เขาก่อนเดี๋ยวหนีบเขา
ข้างล่างเหรอเหลือไหม
วางก่อนเลยตรงนั้น
ไม่ให้มันหนีบตรงนี้ ไปเด้อหนีบเด้อ เรียบร้อย เข้ากันดู เข้าเราหน่อยนี้ แบบดูไปเป็นแผงเลย
โอเคเรียบร้อยแล้วผม
ยอด
ยอด เอาดูไหนล่ะ ดูเสียบอยู่ไหนวะ อันนี้เพิ่งข้ามปีครับตัวนี้ เขาข้างเยอะ
เพิ่งข้ามปี
โอเคครับผม เสร็จภารกิจภารกิจที่2ครับ นี่อยู่